ที่รุ่นนี้นะคะเป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะให้พี่ทั้งเสื้อให้ทั้งเกงนะคะพี่เป็นชุดเซ็ตผ้าลินินผสมกับไหมสลาฟอย่างดีเลยพี่ดูเนื้อนะเนื้อผ้าตัวนี้ของเขาละเอียดมากเลยนะคะพี่เนื้อผ้าไม่คันและไม่สากค่ะพี่ผ้าตัวนี้ ผ้านะคะพี่ไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะเป็นลินินผสมไหมสลาฟอย่างดีผ้าดีมากๆตัวนี้อยากให้เก็บเลยตัวเสื้อก่อนนะคะพี่รายละเอียดเสื้อเขาจะเป็นคอปกตรงนี้นะกระดุมนะคะพี่แกะได้จริงทุกเม็ดเลยแล้วก็แขนนะคะพี่ใส่สบายนะพี่ดูนะ สวยมากๆเลยแขนใส่สบายนะงานของสาวอวบนะและข้างหลังนะคะก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เหมือนกันค่ะผ้าดีมากๆนะพี่เนื้อผ้าของเขานะคะพี่เบานะผ้าใส่สบายนะเนื้อเนื้อละเอียดมากๆเลยตัวนี้และผ้าไม่คันไม่สากค่ะพี่ผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะเสื้ออกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วนะความยาวเสื้อยี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ตัวนี้เป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะ จริงๆแล้วนะพี่อกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่ตัวนี้นะเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ตัวนี้นะ แล้วก็มาดูทรงกางเกงกันนะพี่กางเกงนะคะพี่ทรงสวยมากๆเลยพี่ดูทรงกางเกงนะกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบนะคะพี่ยืดสุดสามสิบแปดนะความยาวกางเกงสามสิบเจ็ดนิ้วทรงสวยแยกชิ้นใส่ได้เลยค่ะพี่สะโพกนะพี่สี่หก สี่แปดใส่ได้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงตัวนี้กระเป๋าลึกด้วย ทั้งเซ็ตนะพี่หนูให้ทั้งเซ็ตเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะพี่ขอให้โปรนะผ้าดีมากๆเลยสองเก้าเก้าเท่านั้นกับเซ็ตนี้นะพี่เอาไปแค่สองเก้าเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักถ้าพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ให้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งตัวนี้นะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ขอเลือกสีเหลืองนะมันจะออกโทนสีเหลืองแบบสีเหลืองทองนะคะพี่ตัวนี้นะขอเลือกสีเหลืองนะสีเหลืองทองนะให้โปรสองเก้าเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ตัวนี้สองเก้าเก้าค่ะพี่สีต่อไปนะถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่เซ็ตสีดำทั้งเสื้อทั้งเกงนะสีต่อไปถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเขียวนะคะเป็นเซตสีเขียวนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าเซตสีน้ำเงินนะคะพี่ให้โปรสองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้ทั้งเซตนะพี่หนูให้ทั้งเสื้อทั้งเกงเลยผ้าลินินผสมกับไหมสลาบอกเลยเนื้อผ้าดีมากลูกค้าได้ตัวนี้ไปพี่ว้าวแน่นอนให้โปรพี่สองเก้าเก้าเท่านั้น เสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบหกนิ้วนะคะพี่กางเกงค่ะเอวก่อนยืดนะพี่สามสิบยืดสุดสามสิบแปดความยาวกางเกงสามสิบเจ็ดนิ้วนะคะสะโพกนะพี่สี่หก สี่แปดใส่สบายและมีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะให้ทั้งเซ็ตนะพี่สองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีน้ำเงินนะคะพี่ตอนนี้เป็นเซตสีน้ำเงินนะ เซตต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเขียวนะคะตัวนี้นะ เซตต่อไปถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสี ดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นเซตสีดำนะ และเซตสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเหลืองทองนะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่ให้โปรแค่สองเก้าเก้าเท่านั้น